สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมม่วง ตบไทยกินกับกินข้าวไปเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับมะม่วงครับตบไทย มะม่วงสุกครับ มะม่วงสุก เห็นไหมครับ นี่ครับ แซ่บแซ่บ สุกก็มีพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมะม่วง ใหม่ๆ อืมสมได้ใจดี สุดยอดดีครับ บ่เชื่อก็ลองกินตามผมได้นะครับ มาครับไปหามะม่วงมากินนำกัน แซ่บ นี่ครับม่วงบักม่วงมัน บักม่วงมันนี่มันบ่แม่นบักม่วงเฮานะครับบักม่วงบักม่วงมันนี่กินได้ครับบักม่วงบักม่วงเฮากินบ่ได้กินบ่ได้ครับ เพียงคือว่ากินบ่ได้ มันบ่ค่อยแซ่บว่าคือบ่กิน บ่เคยกินกับ บ่เคยกินอั่นบักม่วงบักม่วงมัน คำยังไง สะใจดีเลย เพียหน่วยไง บักม่วงเหลืองแซ่บ แต่เฮ็ดบักแต่เฮ็ด แต่เฮ็ดกันกระจับม่วงแฮ่งแซ่บ เฮ็ดกับกระจับม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้ แซ่บคือกันครับ อืมแซ่บคัก ครับม่วง อืม มัน ทั้งมันทั้งส้ม ครบรส บักม่วงหยังก็แซ่บคักแซ่บแหน่คักน้อ นี่ครับ บักม่วงคำบักใหญ่เลย ฟาดลงไปครับฟาดลงไปคำนี้ ครับบักม่วง ครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไปสักก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาพ้อกันใหม่ ฝากอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเด้อ ไปแล้วครับสวัสดีครับ